และนี่คือ switching cost ที่ทำให้คนออกจาก ecosystem ของ Adobe ไม่ได้ ที่strong กับการเติมฟีเจอร์ไปเรื่อยๆ และต้นทุนถูกกว่าการทำฟีเจอร์มาหนึ่งอัน เพราะมันอัปเดตง่ายกว่าแบบอันเนี้ยคือที่สุดละตั้งแต่เห็นครั้งแรก ๆ ที่มันออก Adobe Firefly มา วันแรกสุดมันออกมาเป็นแค่เบราว์เซอร์ที่gen รูปได้ สักพักหนึ่งพอแม่งยัดเข้าไปใน Photoshop วันแรกที่เอาเข้าไปแบบเท่านั้นแหละ โอ้โห ถ้าเป็นผมนะ กูลงตัง Adobe เลย เพราะรู้เลยว่ายังไงคนแม่งจ่ายเพิ่มแน่ๆ เพราะว่ามันทำให้แบบ switching cost ของคนที่จะออกหรือคนที่ใช้เถื่อนน่ะ กูเถื่อนกูไม่มี AI นะ พอแม่งต้องต่อคลาวด์อย่างเงี้ยแล้วการคำว่าที่ผมบอกว่าต้นทุนต่ำกว่า เพราะว่าการที่แน่นอนว่าครับทุกคำสั่ง AI มันมีต้นทุน มันมีคำสั่งที่ต้นทุนอยู่แล้ว แต่ต้นทุนอ่ะถ้าเกิดเขา freeze มาแล้วดีจริง มันจะต้อง cover subscription cost ที่เกิดขึ้นได้ และมันกลายเป็นว่าสัดส่วนคนใช้เถื่อนและคนจะ on premise จะย้ายไปจ่าย cloud Adobe มากขึ้น และจะเป็นหนึ่งบริษัทที่ recurring user จะเพิ่มขึ้นจากการมาของ AI แล้วแม่ง adapt แบบนี้แน่นอนเนี่ยเป็นเคสที่น่าสนใจมาก ๆ